พริกใบหงิกงอ เกิดจากอะไร ต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน ไม่ถึง สาม นาที มดแน่นิ่งไปเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากเกษตร วันนี้แม่อ้อยจะพามาดูต้นพริก ที่มีอาการใบหงิกงอ ใบไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ จึงทำให้ต้นพริกไม่เจริญเติบโต สาเหตุมาจากเจ้ามดนี่เอง เมื่อมีมดเดาได้เลยว่าต้องมีเพลี้ย เพราะเจ้าสองตัวนี้ได้ประโยชน์จากต้นพริกของเรา มดจะพาเพลี้ยไปวางที่ใต้ใบ ตาดอก และยอดอ่อนเพื่อดูดน้ำเลี้ยงในต้นพริก เมื่อเพลี้ยดูดกินจนอิ่มแล้ว ก็จะคายสารที่เหลือใช้ออกมา สารนี้มีความหวานเหมือนน้ำตาล มดก็จะมากินต่ออีกที เพราะเหตุนี้ทำให้ต้นพริกใบหงิกงอนั่นเอง การแก้ปัญหาพริกใบหงิกงอ แม่อ้อยใช้น้ำส้มควันไม้ น้ำหมักมะกรูด และน้ำยาล้างจาน เตรียมน้ำใส่กระบอกฉีดหนึ่งลิตร ใส่น้ำหมักมะกรูดหนึ่งช้อนแกง วิธีทำน้ำหมักมะกรูด จะแปะลิงก์ไว้ตอนท้ายคลิปนะคะ กรองเอาเศษออกด้วย ใส่น้ำส้มควันไม้หนึ่งช้อนแกง น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนชา เขย่าให้เข้ากัน ฉีดพ่นให้ทั่ว เน้นช่วงใต้ใบเป็นหลัก ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน อาการพริกใบหงิกงอจะค่อยๆดีขึ้น มดและเพลี้ยจะค่อยๆหายไป น้ำส้มควันไม้มีกลิ่นฉุนจะช่วยป้องกันเพลี้ยหนอนแมลงได้เป็นอย่างดี น้ำหมักมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหย มีรสเปรี้ยว เป็นกรดอ่อนๆ ทำให้เพลี้ยแมลงเกิดการระคายเคือง น้ำยาล้างจาน นอกจากจะเป็นสารจับใบแล้ว ยังช่วยไล่แมลงได้อีกด้วย เมื่อนำมาใช้ร่วมกันจะได้ผลดีเกินคาด นี่ค่ะ ฉีดพ่นไม่ถึง สาม นาที มดแน่นิ่งไปเลย ลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ